คืนฝนตกหนักหญิงชราที่ถูกลูกแท้ๆทอดทิ้ง กลับพบเด็กคนหนึ่งนั่งซ่อนตัวอยู่ในความมืด เด็กที่แบกความลับอันดำมืด จนแม้แต่เงาที่ตามล่าเขาก็ยังสั่นกลัว และคืนนี้ เธอจะยื่นมือช่วย หรือจะต้องเผชิญหน้ากับบางสิ่ง ที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกใบนี้ หญิงชราเดินช้าๆลมเย็นพัดกรูดผ่านใบหญ้าระงม เสียงฝนสู้คล้ายกระซิบอะไรบางหย่อ เธอหยุดทันที หัวใจหล่นวูบ เมื่อเห็นเงาเล็กๆนั่งขดอยู่ใต้สอ กลิ่นดินเปียกชื้นตีขึ้นจมูก รสฝาดของความโดดเดี่ยวแล่นวาบขึ้นลิ้น เธอเอื้อมมือออกไป แต่ปลายนิ้วสั่นระริก เด็กคนนั้นเงยหน้า ดวงตาวาวโรจน์ด้วยความหวาด เหมือนเคยเห็นโลกซามจนเกินเยีย หญิงชรากลืนน้ำลาย นานมากแล้ว ตั้งแต่วันที่ลูกแท้ๆหันหลัง ทิ้งเธอไว้กลางห้องมือ ลมพัดผ่านอีกครั้ง พาเอากลิ่นเศร้าหวานปนขม รัดอกเธอแน่นขึ้น เธอพูดเบาๆลุกมาเถอะ แม่จะพอ แต่เสียงเธอขาดหัก เด็กคนนั้นขยับตัว เผยแผลลึกบริเวณ เลือดคลอรอบค่ะ หญิงชราถึงกับสะดุ้ง ภาพความทรงจำเก่าฟาดกลับมา เสียงประตูปิดปัง เสียงลูกต่อ ที่ตัดเธอออกจากชี สายฟ้าวาบลงกลางท้องฟ้า แสงสีน้ำเงินเฉือนทุกรอยเงา ทำให้เธอเห็นบางสิ่ง ที่ซ่อนในดวงตาเด็กคน เธอชะงัก ลมหายใจสั้น หัวใจเต้นผิดจัด เพราะในประกายตานั้น มีบางอย่างที่ไม่ใช่เพียงความกล แต่คล้ายความลับมือ ที่กำลังจะเผยออกมา หญิงชรารู้สึกขนุกวาบ เหมือนอากาศรอบตัวเย็นลงเฉียบพลัน นิ้วเท้าชา ส้นมือชื้นเห เด็กคนนั้นขยับเข้าใกล้ ช้า แต่มั่นคง แววตาไม่กระพริบ เสียงใบไม้เสียดสีกัน เหมือนคำพร่ำเตือนจากที่ไกลลิบ แต่เธอขยับหนีไม่ได้ ขาทั้งสองเหมือนถูกตระ เจเป็นอสรไม้มาลาย เสียงเธอแผ่วราวเสียงคนละเมอ คำหลุดออกจากริมฝีปากไม่ครบ เหมือนถูกอะไรบางอย บีบไว้ เด็กยกมือขึ้น มือเล็กซีด แต่มีรอยเปื้อนบางอย ทั้งแดง ทั้งคล้ำ เหมือนผ่านอะไรที่คนทั่วไปไม่คอวอแต่ สายฟ้าผ่าลงอีกครั้ง ดังจนหน้าอกเธอสั่น แสงวาบนั้นสะท้อนบนแก้มเด็ก เผยให้เห็นรอยนี่ คล้ายถูกจับ ถูกลาก หรือถูกผลักจากที่สระไอไม้ม้วน หญิงชราจ้อง ใจปั่นป่วน กลิ่นคาวจางๆลอยมาแต่ไม่รู้ เขาที่เจ้าเหร เธอถามเสียงสั่น แต่เด็กส่ายหัวเบาๆ ช้าๆ เหมือนคำตอบนั้นหนักเก ไม่ใช่ เด็กกระซิบ เสียงเบากว่าความมือ ไม่ใช่เขาแต่เป๊อี หญิงชราขนลุกตั้งทุกเส้น หัวใจเต้นกระแทกราวจะทะละ เพราะคำที่เด็กไม่พูดให้จบ กลับชัดเจนในความรู้สึก ราวกับผีที่เอื้อมหน้าเข้ามากระซะ ฝนเริ่มตกแรง เสียงเม็ดฝนทุบพื้นจนดังพร แต่เธอยังได้ยิน เสียงเด็กหอหีบออ่างบอใบไม้หอหีบ สะอื้นสั้นๆ เหมือนกลัวบางสิ่งที่กำลังตามมา เธอตัดสินใจ ยื่นแขนออกไป รวบเด็กเข้ามาด แม้ร่างเล็กนั้นจะเปียกชื้นจนหนาวสะทอ ดวงตาเด็กเบิกกว้าง สั่น แต่เมื่ออิงกับแขนเธอ เสียงสะอื้นก็ขาดหัก หญิงชรารู้สึกบางอย่าง เหมือนความอุ่นซึมเข้าสู่แข เหมือนหัวใจที่แตกของใครบางคนกำลังถูกประคองเข้าที่เด แต่แล้ว เสียงก้าวเท้าหนักๆ ดังขึ้นจากในความหม ช้า ลาก เหมือนสัตว์ใหญ่ที่ถูกบาด หญิงชราหันขวับ ลมหายใจติดคอ เพราะในหมอกหนาทมิฬนั้น มีเงาร่างสูงผิดสัตว์กำลังก้าวเข้ามาทีละก็ เด็กในอ้อมแขนเธอ กระซิบเบาๆ เสียงแหบจนแทบไม่ใช่เสียงมน มาแล้ว เขามาเอข้อกลัด หญิงชรากำแขนเด็กแน่นขึ้น รู้สึกถึงเลือดสูบฉีดแรงจนหูอือ เธอไม่รู้ว่าเงานั้นคือสระไอไม้ม้วน ไม่รู้ว่าเด็กหนีมาจากอะ แต่รู้เพียงอย่างเดียว ตอนนี้ เธอกลายเป็นกำแพงเดียว ระหว่างเด็กน้อยคนนี้ กับอะไรบางอย่าง ที่ไม่ควรมีอยู่บนโลก เธอสูดลมหายใจ เสียงฝนปะทะโลกจนดังก้อง อากาศกลิ่นดินกลายเป็นกลิ่นลาง และเมื่อเธอเงยหน้าขึ้น เงานั้นก็ก้าวออกจากหมอก เผยให้เห็นรูปร่าง ที่ทำให้หัวใจเธอแทบพยอ รูปร่างนั้นสูงทะมึน กว้าง ผิดธรรมชาติ เหมือนเงาของคน แต่ไม่ใช่คนที่เธอเค ผิวคล้ำทึบ เหมือนถูกทาด้วยโคลนดำ หยาดน้ำฝนไหลลงตามลำตัว แต่กลับสะท้อนแสงวาบ ราวกับมันมีชี ที่เต้นอยู่ใต้เนื้อมือ หญิงชรากัดฟัน แม้เข่าจะสั่นจนแทบละ เธอยังคงยืนกำบังเด็ก แขนทั้งสองโอบรัดไว้แน่น เหมือนป้องกันดวงไฟเล็กๆในคืนมระ เงานั้นหยุด ห่างไปไม่กี่ก้าว เสียงหายใจมันคลืดคราด เหมือนหินถูกบดเข้ากับเห ลึก ช้า แต่คุกคา เด็กในอ้อมแขนเธอ ฝังหน้าเข้ากับไหล่ ตัวสั่นที นิ้วมือกำเสื้อเธอแน่นจอจานนอนหนูผอพึ่ง หญิงชรากลืนน้ำลาย รสขมแล่นขึ้นคะ ลมหายใจหวนกลิ่นโคลน กลิ่นสนิม กลิ่นอะไรบางอย ที่บีบให้หัวใจเธอกระตุก เงานั้นยกมือ นิ้วเรียวยาวผิดรูป คดงงอะ เหมือนรากไม้ตาย ที่พยายามคว้าเหยื่อ หญิงชราเบี่ยงตัว เกือบล้ม แต่ยังประคองเด็กไว้ในอ้อมแขน แม้แผ่นหลังของเธอ จะเปลือยต่อสิ่งที่กำลังคืบเข้ามา เสียงสายฟ้าวาบลงอีกรอบ รอยแสงสีน้ำเงินเฉือนผ่านพื้นที่ พริบตานั้น เธอเห็นเต็มตา บนใบหน้าเงานั้น ไม่มีดวงตา ไม่มีจมูก มีเพียงผิวเรียบ และรอยแยกแนวยาวตรงกลาง ที่สั่นขยับเหมือนริมฝีปาก แต่ไม่มีเสียงใดเลย หญิงชราหอบ ปอดเหมือนจะบอ ขาทั้งสองไร้เรี่ยวแรง แต่เธอไม่ปล่อยเด็ก ไม่ยอม เงาเอียงหัว รอยแยกบนหน้าเผยกว้างขึ้น เหมือนกำลังยิ้ม หรือกำลังจะกล เธอไม่แน่ใจ ในเสี้ยววินาทีนั้น เด็กกระซิบอีกครั้ง เสียงเบา สั่น เหมือนลมสุดท้ายก่อนดับไฟ มัน จำกล จำสระแอ ที่ข้าหน หญิงชราขยับถอย หัวใจรัวจนเจ็บซี่ เจ้า ทำอะไรไว้ คำถามหลุดจากปากเธอ โดยไม่รู้ตัว เด็กเงยหน้า ดวงตาขุ่นเศร้า วาวแววเจ็บลึก แต่ยังมีเงาความผิดที่ไม่กล้าพู ข้า พาเคสไป ในขณะนั้น เสียงเด็กขาดหัก เพราะเงานั้นยืดแขนเข้ามา เร็ว ยาว ผิดสะสะ หญิงชรากรีดร้องในลำคอ รีบอุ้มเด็กแนบอก หมุนตัวหลบในคราวเด แผ่นไม้ของม้านั่งด้านหลัง แตกกระจายเสียงดังฉะ เมื่อปลายนิ้วของเงานั้นปะทะเข้าเต็มแรง เศษไม้ปลิวสะบัด บาดแก้มเธอ เจ็บแล่นขึ้นสระแอ แต่เธอไม่หยุด ฝนหนักจนมองแทบไม่เห ท้องฟ้าครืนเหมือนจะขาดเป็นสอ แต่เธอยังวิ่ง ลากขาอ่อนล้า อุ้มเด็กที่สั่นจนร่างเบาเหมือนใบสระไม้มลาย เสียงเงานั้น ดังตามหลัง ไม่ใช่เสียงวิ่ง แต่เป็นเสียงลาก เสียงครืด เสียงที่บีบให้กระดูกสันหลังเธอเย หญิงชรากัดฟัน เลือดอุ่นไหลตามแก้ม ลมปะทะหน้าแรงจนแสบ แต่ในอก มีเพียงความคิดเดียว ไม่ยอมให้เด็กคนนี้ ถูกทิ้งเป็นครั้งที เธอวิ่งสุดแรง แม้จะรู้ว่าเงานั้นกำลังใกล้เข้ามา ที่ละก้าว ที่ละลม จนเสียงหายใจมัน อยู่เกือบข้างหะ ลมหายใจอุ่นและหนักของมัน เฉียดต้นคอหญิงชรา เหมือนควันร้อนจากบางสิ่งที่ไม่ควรมีชี จนผิวเธอขนชันทุกต่อ เธอหอบ ปอดเผาไหม้ ขาแทบหลุดจากข้อ แต่ยังวิ่ง ยังอุ้มเด็กแนบอก ไม่ปละ เสียงฟ้าผ่าฉีกความมืด สว่างวาบหนึ่งจังหวะทำให้เธอเห็นเส้นทางข้างหน้า เป็นทางดินแคบๆ คดเคี้ยวเข้าป่า ที่ยิ่งเดินยิ่งมือ เด็กในอ้อมแขน เริ่มดิ้นน้อยๆ เสียงสะอื้นสั้นกระแทกหู ทอไม่ วิ เธอได้ยินเพียงเท่านั้น ก่อนเสียงอะไรบางอย ในความมืด จะกลบคำเด็กมิด หญิงชราหันหลังชั่ววินาที เงานั้นยืนอยู่กลางฝน เงียบ นิ่ง แต่รอยแยกบนหน้า เผยกว้างขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังสูดอากาศ หรือสูดบางชี ที่หลุดจากเด็กในอ้อมแขนเท เธอสะดุ้ง หัวใจเต้นลั่นจนหูดับ เพราะทันใดนั้น รอยแยกบนหน้าเงา เริ่มมีเสียงขูดต่ำ คล้ายฟันหลายซี่เสียดกัน แหลม ยาว เย็นเฉียบจนกระดูกเธอส เธอรีบหันกลับ วิ่งเข้าเส้นทางแคบ จนใบไม้บาดแข กิ่งไม้ตบหน้า เลือดไหลซึมตามผิว แต่เธอไม่หยอ เสียงฝีเท้าของเงา ไม่ได้ดังกรอบแกรบเหมือนสัตวะ แต่เป็นเสียงตึงทึบ ช้า แต่หนัก เหมือนทุกก้าว กระแทกลงกลางหัก หญิงชราหายใจหอบ ควันไอเย็นพ่นออกจากปาก มือเริ่มชา แขนสั่น แต่ยังประคองเด็กไว้ เหมือนตัวเธอถูกสร้างมาเพื่อทำสิ่งนี้ แม้จะต้องแลกด้วยทุกข์ เธอพุ่งเข้าใต้กิ่งไม้ใหญ่ ลื่นบนดินเปียก ล้มคว่ำกระทันหัน ร่างกระแทกพื้นเต็มแรง เสียงหัวไหล่กระดูกดังกร เจ็บแล่นวาบจนตาพร่า เด็กหลุดมือ กลิ้งไปกับพื้นดิน ร้องเสียงแผ่ว เจ็บจนเสียงขาดตอน แต่ยังมีชีวิต หญิงชราพยายามยันตัวขึ้น มือเต็มไปด้วยโคลน เล็บขูดพื้นจอจานนอนหนูหอหีบ แต่เธอไม่สามารถลุกทันที และนั่นคือจังหวะที่เงานั้น ก้าวมาหยุดตรงริมเส้นทาง เงาร่างสูงใหญ่ มืดทึบ ปิดทางหน หญิงชราชะงัก หายใจติดคอ ลำคอแห้งผาก กลิ่นโคลนผสมกลิ่นคาว ตีขึ้นจมูกจนแทบอา เงานั้นเอียงคอ รอยแยกบนหน้า สั่นน้อยๆ เหมือนหัวเราะ แต่ไม่มีเสียงใดเลย มีเพียงลมเย็น พุ่งจากรอยแยก แต่หน้าเธอ จนผิวชาเหมือนถูกน้ำแข็งวา เด็กพยายามคลานมาหาเธอ มือเล็กเปื้อนโคลน ตัวสั่นเหมือนลูกนกถูกฝน ตะโกนเรียกเธอด้วยเสียงแห สระแอชะ หญิงชราพยายามคลานไปหาเด็ก แขนขาสั่นไร้เรี่ยวแรง แต่หัวใจยังผลักเธอไปข้างหน้า แม้เลือดจะไหลอุ่นลงที่แขน แม้สายน้ำฝนจะปะทะแผลจนแสบร้อ เงานั้นขยับนิ้ว ยาว คด เหมือนเหล็กงอจากไฟ ยกขึ้นสูง เหมือนจะคว้า เด็กคนนั้น กลับไปยังที่มือ ที่มันมองว่าของมัน หญิงชราตาเบิกกว้าง ไม่คิดเลยว่าขาของตัวเอง จะเคลื่อนเร็วได้อีกครั้งในชี เธอพุ่ง ทั้งที่ร่างเกือบพัง ทั้งที่เลือดไหลไม่หัก เธอยื่นมือออกไป ปลายนิ้วแตะหลังเด็ก ก่อนที่นิ้วของเงานั้น จะถึงผิวเล็กๆนั้น เพียงเสี้ยวลมหายใจ และในวินาทีนั้นเอง บางสิ่ง เกิดขึ้นในความมือ เสียงหนึ่งดัง ต่ำ ลึก เหมือนภูเขาแตก เหมือนน้ำใต้ดินประทะ เหมือนเสียงอะไรที่ไม่ควรถูกรัง รอยแยกบนหน้าเงา ขยายออก กระตุก ราวกับมีอะไรดันจากข้อ บางสิ่งกำลังจะออกมา กำลังจะเผยรู กำลังจะมองเธอ ตรงๆหญิงชราหน้าชา หัวใจหยุดเต ลมหายใจหายไปครึ่งหนึ่ง เพราะสิ่งที่กำลังโผล่ออกมา จากรอยแยกนั้น ไม่ใช่ใบหน้า ไม่ใช่ดวงตา แต่เป็น เป็นสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ ไม่ควรโผล่ออกมาในโล ไม่ควรเห็นด้วยตาเปล่า มันคือเงาอีกเส้น มืดกว่า หนืดกว่า เคลื่อนไหวเหมือนควัน แต่หนักเหมือนเนื้อแท้ เงานั้นเลื้อยออกจากรอยแยก บิดตัวช้าๆ เหมือนกำลังดมอากาศ หรือกำลังมองหาเหยื่อ แม้มันจะไม่มีดวงตาเลยก็ต่อ หญิงชราผงะ หัวใจเต้นสะดุด เนื้อตัวชา เหมือนความเย็นของมัน ซึมผ่านผิว เข้าเส้นเลือด เข้าไปบีบหัวใจเท เด็กกอดหลังเธอแน่น สั่น ตัวงอ เสียงหอบแผ่วราวกับจะขา แต่ยังจำเสียงเรียกเธอได้ เบา สั้น สระแอชะ เงาที่เพิ่งโผล่ออกมา ขยับตัวเข้าหาเสียงนั้นทันที เหมือนเสียงเด็ก เป็นสิ่งเดียว ที่มันฟังได้ หญิงชราหันกลับ รีบดันเด็กไปข้างหลัง แม้ร่างกายจะเจ็บจนลมหายใจสะดะ เธอยืนค้ำ ทั้งที่ขาสั่นเหมือนจะทอน ทั้งที่ภาพตรงหน้า ทำให้สายตาเธอพร่า เหมือนสมองปฏิเสธจะรับรู้รู ของเงาบิดเบี้ยวนั้น เงาหลัก ยืนเฉย แต่เงาที่โผล่ออกมา เลื้อยต่ำลง เหมือนสัตว์ล่า ถูกสร้างจากความมือที่อัดแน่น ไม่มีเสียง ไม่มีลมหายใจ มีเพียงความว้าแหว่งของอากาศ ทุกครั้งที่มันขยับเขยื้อน หญิงชราถอยไม่ได้ เพราะด้านหลังคือเด็ก โลกทั้งใบของเธอในตอนนอ เธอกัดฟัน เลือดซึมจากมุมปาก หัวไหล่สั่นจนแทบยกไม่ขอ แต่เธอยังยืน ยังกันไว้ แม้จะรู้ว่าแรงของเธอ เทียบกับสิ่งตรงหน้านั้น เหมือนเส้นได้กันพอ เงาเล็กเบี่ยงหัว รอยแหว่งกลางร่างมัน กระพริบครั้งหนึ่ง เหมือนปรสิต ที่ดมกลิ่นความกล แล้วมันพุ่งเข้ามา เร็ว เร็วจนฝนที่ตก เหมือนหยุดนี่ หญิงชราเบี่ยงตัว ไม่ทันหมด ปลายเงาฉีกอากาศเฉียดแขนเธอ แสบราวไฟลวก ผิวแตกเสียงแผ่ว เลือดอุ่นไหลผอพึ่งสอเสือมอม้าฝอฝา เธอร้อง แต่ไม่ถอย กลับเหวี่ยงมือข้างที่ยังไหว ตีใส่เงานั้น มือเธอทะลุผ่านเหมือนตีก แต่กลับเจ็บ เหมือนกระดูกถูกบิด เหมือนบางสิ่งตรงนั้น ตอบโต้เธอด้วยแรงมือ ที่ติดอยู่ข้างใน เธอทรุด แทบคุกเข่าลง แต่เสียงเด็ก สั้น สั่น เรียกเธออีกครั้ง สระแอชาชา เสียงนั้น ยกเธอขึ้น ราวกับมีมือมองไม่เห็น ดึงสติกลับสู่ร่า เงาใหญ่ข้างหลัง กระพริบรอยแยกบนหน้า เหมือนกำลังเร่ง เหมือนกำลังบีบให้เงาเล็ก ขยับเร็วขึ้น ล่าเร็วขึ้น จบเร็วขึก เด็กเริ่มร้องไห้ เสียงดังจนฝนกลบไม่มอ ความสั่นสะท้านนั้น กลายเป็นแรงดึงดูด ที่ทำให้เงาเล็ก หมุนร่าง หันขวับ และพุ่งเข้าใส่เด็กเต็มแรง หญิงชรากระโจน ทั้งที่หัวหมุนมืดแปร ทั้งที่ลมหายใจขาดครึก ทั้งที่ร่างแทบจะดับแสง เธอสอดแขนคว้าเด็ก หมุนตัว รับร่างเล็กเข้ากอด เหมือนกรอดสุดท้าย ก่อนที่เงาเล็ก จะพุ่งทะลุเข้ามา เงาชนเข้ากับแผ่นหลังเธอ แรงมหาศาล จนร่างเธอกระเด้งไปข้างหน้า ปอดถูกบีบ หายใจไม่อะ หัวใจเต้นผิดจัด เหมือนจะหยุดไปครู่หนึ่ง เจ็บลึก เจ็บจนความคิดขาดวิ แต่เธอยังไม่ปล่อยเด็ก ยังโอบไว้แน่น ทั้งตัวสั่น ทั้งเลือดไหล ทั้งกระดูกชั้นในร้าวจัก แล้วเงาใหญ่ ก็เริ่มขยับ มันยกแขน ยาว สูง นิ้วคดคล้ายตะขอ หงายขึ้น เหมือนกำลังเรียก หรือสั่ง ให้เงาเล็ก กลับเข้าไปในรอยแยะ แต่เงาเล็กกลับไม่ถอย มันตรงเข้าหาเด็ก ไม่สนสั่ง ไม่สนเงาใหญ่ เหมือนเด็ก มีบางอย่าง ที่มันต้องเอาคือ หญิงชราหอบ มองเงาเล็กเลื้อยสูงขึ้น ชูรอยแตกกลางร่าง เหมือนปากกำลังจะงัน งับลงบนไหล่เด็ก ในอ้อมแขนเธอ แต่ก่อนที่มันจะถึง เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น จากเด็กคนนั้นเอง เสียงที่ไม่ใช่เสียงมนุษย์ ไม่ใช่เสียงร้องไห้ แต่เป็นเสียงต่ำ สั้น แตก เหมือนหินหลายก้อน เสียดเข้าหากะ เสียงที่ทำให้เงาทั้งสอง หยุดนิ่งกลางอากาศ เด็กหายใจแรง ดวงตาวาวขึ้นในความมือ เหมือนอะไรบางอย่าง ที่ซ่อนลึกในร่างเขา กำลังแตกออก กำลังเผยร่องระ กำลังกัดกินเงา ก่อนที่มัน จะกัดกินเข หญิงชรากลั้นหายใจ เพราะดวงตาเด็ก เปลี่ยนไปอย่างช้าๆแสงวาวในนั้น ไม่ใช่ความกลัว ไม่ใช่ความสิ้นหวัง แต่เป็นประกายบางอย ที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เงาเล็กชะงัก ร่างบิดเบี้ยวของมัน สั่น เหมือนถูกแรงบางอย บีบจากภายใน รอยแหว่งกลางร่างมัน ปิด แล้วเปิด แล้วปิดอีกครั้ง เหมือนลมหายใจที่เรอ ดับลงทีละชา เด็กยกมือเล็กๆขึ้น แต่อากาศตรงหน้า เสียงต่ำที่ไม่ใช่มนุษย์ ลอดออกจากริมฝีปาก พอพอ คำสั้นๆนั้น ทำให้เงาเล็ก สุด เหมือนอากาศถูกดูดออกจากร่างมัน ก่อนที่มันจะยุบลง กลายเป็นควันมือ ที่สายลมฝน พัดหายไปอย่างช้าๆเงาใหญ่ ยืนนิ่ง รอยแยกบนหน้า สั่นไหว เหมือนลังเล เหมือนเจ็บ เหมือนจำบางออย ที่ไม่อยากจำ หญิงชราจับเด็กแน่นขึ้น แต่เด็กส่ายหัว เบา ช้า ดวงตากลับมาใส เหมือนตอนแรกที่เธอพบ ใต้ชายหลังข้า ข้าไม่ใช่ของมา เด็กกระซิบ เสียงกลับมาเป็นเสียงเด็ก สะอาด สั่น แต่เป็นเขาอีกครั้ง เงาใหญ่ ยกมือ นิ้วคดๆนั้น แตะพื้น เหมือนคำนับ หรือยอมรับ ต่อการตัดสินของเด็ก จากนั้น มันหันหลัง ก้าวเข้าไปในหมอก ทีละก้าว จนร่างหายไป เหมือนไม่เคยมีอยู่ ในโลกใบ ฝนเริ่มซา เสียงฟ้าครืนหาย กลิ่นดินเปียกชื้น ลอยอุ่นขึ้น แทนกลิ่นคาวหน หญิงชราชูมือ แต่ผิวแก้มเด็ก มือสั่น แต่นุ่ม จบแล้ว เธอพูด แม้เสียงจะสั่นจนแทบไม่พอ เด็กพยักหน้า ซุกหน้าเข้าที่ไหล่เธอ ตัวเบากว่าก่อน เหมือนปลดเว หญิงชราหอบลึก ความกลัวค่อยๆคคลาย แปรเป็นอุ่นบางเบา ที่เธอไม่ได้รู้สึก มานานเหลือเกิน เธออุ้มเด็กขึ้น ช้าๆ ก้าวออกจากป่ามือ ผ่านพื้นดินเปียก ผ่านเศษกิ่งหัก ผ่านคืนที่เหมือนฝันร้า จนแสงแรกของเช้า ส่องลอดผ่านเมฆหน หญิงชรามองเห็นเส้นทาง ที่นำกลับสู่บ้าน กลับสู่ที่ที่เธอ จะไม่ปล่อยให้ใคร ถูกทิ้งไว้ข้างหลังอีกต่อไป เธอก้มมองเด็กในอ้อมแขน ยิ้มบาง แม้เต็มไปด้วยแผล เลือด และความเหนื่อย ไปบ้านเถ เธอกระซิบ เด็กยิ้มตอบ ลมหายใจอุ่นขึ้น แผ่ว แต่มั่นคง แล้วทั้งสอง เดินกลับออกจากความมือ สู่เช้าใหม่ ที่แสงอุ่น จะเป็นของพวกเขา ด้วยกันเสม